พบกับผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ โอ้โฮ สวยมาก ๆ ตรงนี้ นะครับ อันนี้ เลือกตั้งนะครับ โอเค ได้ อยู่ที่กำแพงเมืองเก่าครับผม ใช่ มี สแกนด้วยนะ นี่ ระบบสแกน ใช่ครับ กำแพงเมืองน่าน ตอนนี้ต้องหลบนิดหนึ่งครับ มีคนมา <chuckles> ใช่ นี่ครับ โอ้โฮ ได้รับการ เขาเรียกอะไรรับรองจากทางกรมธนารักษ์แล้วด้วยนะครับ นี่ครับกำแพงเมืองน่าน ใช่ๆๆ นะครับกำแพงเมืองคูเมือง เนี่ยครับ ด้านนี้ครับ โอ้โฮ ยาวๆ นี่เลย นะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆสวนสาธารณะเหมือนกันนะ แล้วตรงนี้ก็จะมีภาพวาด ใช่ครับ หลายต่อหลายรูป ด้วยกัน ใช่ โอเค เอาให้ดูกัน หอมปากหอมคอ นะครับกำแพงเมืองเก่าจริงๆมีนครศรีธรรมราช ใช่ โคราชก็มีประตูเมืองเชียงใหม่ก็มีประตูเมืองอะไรอย่างเงี้ยใช่แสดงให้เห็นถึงความเป็นเมืองเก่า และนี่ครับกำแพงเมืองเก่าน่าน หรือหออมอกหมูป้อมปราการก็ลำปางเขามีครับหออมอก เป็นป้อมปราการใช่กำแพงเมืองเก่าน่านครับ โอเคครับพักสักครู่ครับ